ตอนนี้ไม่ได้เลยอะลูก
เมื่อไหร่เราจะได้เล่นเกม
นั่นน่ะสิลูก นั่นเราเลยไม่ได้เล่นเกม
ขึ้นมา ไปไปไป
เอาไปนะหนึ่งสอง
มาแล้ว
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่ Lake Heaven กาญจนบุรี
ถูกต้อง Lake Heaven Resort นะ Lake Heaven Resort ที่กาญจนบุรีเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทแพที่ใหญ่มาก มีเครื่องเล่นเยอะมาก
ถามว่ากระโดดทำไมไหมครับ ถามว่ากระโดดทำไมถามว่ากระโดดทำไม
ใช่
รอครับ
รถเท้ารถเท้า
ร้อยครับ
วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรามาเยือนมาลดีฟน้ำจืดกาญจนบุรี
เออ
ถูกต้องไหมพี่ นี่เขาเรียกว่ามาลดีฟน้ำจืด
ถูกต้องครับ เมาดีฟน้ำจืด คือเมาดีฟเลยเมาแบบหนักอะ
เมาแบบหนักอะ
ที่เนี่ย
ไม่ใช่มาลดีฟคือเป็นน้ำจืด ลงจากบ้านพักปุ๊บก็สามารถเล่นเครื่องเล่นได้เลย
แต่จริงบ้านพักเนี่ยมีทั้งแบบเป็นแพแล้วก็มีทั้งแบบเป็นแบบอยู่บนบก
วันนี้เราจะมาเล่นเครื่องเล่นข้างหลังที่เห็นอยู่อลังการงานสร้างมาก
เปิดใจหาเล่นไปแล้ว
ใช่แต่เรายัง
เล่นเล่นแข่งกับพี่ๆเขา
แต่ว่าพี่เขาแพ้เราไหม
เออ ยังแข่ง
พี่เขาไม่แพ้เราเหรอ เราแพ้เขาเหรอ วันนี้เราจะไม่แบ่งทีม
นี่
เราจะเล่นกันเป็นทีมเวิร์ก
คือ
เราเล่นกันด้วยกัน ทีมเรามีเท่านี้ห้าคน
อ่าฮะ
เราจะทำแข่งกันเองกับเวลา
นี่ไงครับ
อันนู้นอันนู้นห่วย ทีมงานเราห่วยไม่ต้องไปเล่นกับเขา
อันนั้นอันนั้นไม่เก่งที่สามนี่คือที่ใส่แจ็คเก็ตไม่ได้จะเล่นนะลูกกลัวตกน้ำ
ทีม ทีมงานเราห่วยไม่ต้องไปเล่นกับเขา เราเล่นกันเอง เราคือทีมสายแข็ง
เออ
เราจะจับเวลาเล่นเป็นด่านๆกติกาคือมีทั้งหมดสามด่าน
กติกามันเป็นยังไงหมามี โอ้
แล้วแต่ว่าใครจะอยู่ด่านไหน
สำหรับคุณ
ส่วนมามีคือตัวเอ่อพละ
ถ่วง
ตัวถ่วงของทีม อันนี้คือผู้ช่วย
เอ้า
มัมจะไปคอยดูเฉยๆใช่ไหมถ้ามัมตกปุ๊บ ลูกก็ว่ายมาเก็บ โอเคไหม ไม่ใช่มัมไปเก็บลูกนะ แล้วเดี๋ยวด้าจะไปเก็บลูกแทนดีไหม
อันนี้กติกาอะไรฟังยากมากเลย
ยังไม่เข้าใจเลย
คือ ใช่ค่ะดูหน้าลูกแต่ละคน
ไม่เข้าใจเหรอ
กติกามันเป็นอย่างนี้ เงียบเงียบ กติกาเป็นอย่างนี้นะลูก พวกเราเนี่ยทำงานกันเป็นทีม
ห้า
ห้าคนเคยเห็นวิ่งผลัดไหมลูก เคยไหม
ลูกวิ่งแล้วก็เอามาให้อีกคนนึง
ใช่
วิ่ง
เราจะทำแบบนั้นเลย แต่เราจะทำในน้ำ แล้วในน้ำเนี่ยเราจะมีด่านขึ้นลงสไลเดอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยมามีเนี่ยจะอยู่ข้างบน tower อันสูงนั้น เพื่อที่จะช่วยพวกเราเนี่ยดึงพวกเราขึ้น ส่วนดาดาเนี่ยจะอยู่ในน้ำรอพวกเราตกแล้วจะช่วยผลักไปต่อ โอเคป่ะ
โอเคนะ
เราต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้เร็วกว่าเวลาที่ลุงอ้ำกำหนดเอาไว้
เอเลนเฮ้ยเอเลนตื่นไหม
ห้านาทีไหม
ฮะ
ตื่นไหม
ห้านาที ตื่นไหม
มาไม่ได้ไม่ยอมตื่นอ่ะ
ไปไหมอ่ะ
ไปครับไม่ค่ะ
ห้านาที เราคิดว่าเราทำได้ไหม
ไม่ได้
ได้ได้
เราคิดว่าเราทำได้ไหม
ไม่ ได้ ไม่
คีรินคิดว่าทำได้ไหม
ได้
เฮ้ยเล่นอะไรกันเถอะไหมร้อนมาก
ได้
คีรินคิดว่าเราทำได้ไหม
เลย
ได้
เอเดนคิดว่าเราทำได้ไหม
ไม่
ไนล่าคิดว่าเราทำได้ไหม
ไม่
บาร์บี้คิดว่าเราทำได้ไหม
ไม่
เออกลับบ้าน
ไป เราต้องทำได้
ไม่เอ็นทำไม่ได้
มามีจะไปยืนรอข้างบน โอเคไหม
ทำไมจับเชือกหลังตำรวจ
อ๋อเนี่ยไง เดี๋ยวมามีจะเป็นคนไปจับเชือกให้ไง แต่เอเดนต้องวิ่งไปก่อน
เอเดนไหวไหมเอเดน
ไหวไหมลูก
ไหว
ไหวนะ
เอเดนลองฝึกมาหรือยังเหรอวันนี้
ฝึกมายัง
ไหวแล้ว
เออไหนวิดพื้นให้ดูซิแข็งแรงหรือเปล่า โอเค โอเค ไหน sit up ซิ sit up
Sit up
โอ้ย โอ้ยเอาไหมโอ้ยอีกรอบ
โอ้ย
อีกรอบ อีกรอบ ไม่เห็น สูงๆเลย
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอ ทางไหน โชว์ความแข็งแรงของเราในการ sit up ไหน ฮึบ โอ้โหหนึ่ง ฮึบ โอ้โหสอง เก้าดูซิจะถึงสามสิบไหมฮึบ สิบอ้าว ฮึบสิบเอ็ดเอาให้ถึงสามสิบ ฮึบ
หลับเลย
หลับเลยสิบสองเอา เออสิบสอง ฮึบมา สามเอานอนลงไปเอาหัวเอามือจับหัวฮึบขึ้นมาสิบสี่ มาเฮ้ย มา
อย่าอย่า
เออ เอาอีกทีสิบห้ามาสิบห้า
สิบห้านี่
เอาอีกไม่ใช่ต้องเอามือไว้ข้างหลังเออฮึบ อุ้ยยังได้อยู่มามี
สิบหก
มายี่สิบทีสิบหกมา ฮึบโหเฮ้ยสิบเจ็ด
ยอมโอ้ยโอ้ย
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเฮ้ย ยี่สิบเจ็ดอีกสามทีเองยี่สิบเจ็ดอีกสามที อีกสี่ทีอีกสี่ทียี่สิบเจ็ดมา ยี่สิบแปดมา อุ้ยเห็นหน้าด้านหน้า ยี่สิบเก้ามา สามสิบมา อึ๊บ สามสิบสุดท้าย ว้าวสามสิบที เอเดน
มา
เอเดนเอเดนน่ะ สามารถทำเวลาได้เร็วเลยนะ เพราะฉะนั้นเอเดนต้องรีบที่สุดเลยนะเอเดน เรารีบได้แต่เราต้องห้ามล้มตรงเนี้ยเป็นจุดของเอเดนเลยเอเดนจะสามารถทำเวลาให้พี่ๆเขาได้
เอเดนไม่ต้องรีบขนาดนั้นเอเดนค่อยๆไป balance นะ balance
ใน balance
Balancing
โอเค
พร้อม
เอเดนนี่ดาดาเป็นเอเดนนะ
หนึ่งสองสามไป
เอเดนดูเอเดนดูนะ
อันนี้ล็อก
ใช่พี่ อะไรต่อต่อ
เอเดนนะ เอเดน เอเดนแตะมือพี่นี่พี่ไล่ตรงนี้นะ ยังเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
หมดแรงสุด
ต้องมานี่เหรอ
ใช่ข้างบนเข้าในเลยพี่กาย
เมื่อกี้นะดาทำไปได้สองนาทีเองลูกเร็วมาก เร็วมากสองนาที ดาคนเดียวสองนาทีนะแต่เนี้ยพวกเราสามคนรวมกันน่ะ
ห้ามเกิน
ห้านาทีโอเคไหมห้าม ห้าม ห้ามเกินห้านาทีเราทำได้อยู่แล้ว มารวมพลัง
มารวมพลังเด่น
ทำได้ไหม ได้แล้วพอ เท่นะ เย้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งผู้เข้าแข่งขันตรงนู้นนะคะ มา
ลินไปตามหมีไป ลินตามหมีไป
โดดเลยเหรอพี่ เดินไหมพี่ไม่ต้องโดดไหม เดินไหม
อุ้ยเด็กๆเป่าลมอันนี้แล้วอ่ะ
เดนมัมยังไม่ถึงเลยอ่ะมัมหายไปไหนแล้วเดน
ไปช่วยแล้วได้ไหมคะ
ไปรู้อยู่ตรงเนี้ยพี่
ถ้ามัมตกปุ๊บ ลูกก็ว่ายมาเก็บ โอเคไหมไม่ใช่มัมไปเก็บลูกนะ
A few moments later.
ตอนนี้ไม่ได้เลยอะลูก
เมื่อไหร่เราจะได้เล่นเกม
นั่นน่ะสิลูก เมื่อไหร่เราจะได้เล่นเกม
คิริน standby อยู่ตรงสีเขียว
พี่ลิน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 เดี๋ยว
รักเลย
เป็นพร้อมไหม
เดนพร้อมยัง
โอ้โหโอ้โหไม่ต้อง
เดนลุกขึ้นมาลุกขึ้นใช้เวลาแล้วนะ
ได้
พร้อมห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป ไป
พี่รู้เอเดนมาแล้ว
พี่โล
ไปเร็ว
พี่โล
เก่งมากเยี่ยมวิ่งลูกวิ่งเลยวิ่งไปเลย
มาแล้ว
พี่รู้เอเดนมาแล้ว
ลาเดนลาลินมายืนรอตรงนี้ รอตรงเชือกรอตรงเชือก ลูกมาแล้วเร็ว
จะขึ้นยังไงวะ
อีกหน่อยนึงพี่
เอเดนพี่ล่าบอกให้กระโดดเลย กระโดดข้ามเลย
เร็วเอเดนเร็วเอเดนเร็วไลล่าคิรินไปรอตรงนู้น คิรินไปรอตรงเชือก เอเดนเร็ว เร็วเอเดนเร็ว เร็วแตะมือแตะมือแตะมือเร็วเร็วเร็วเอเดนเร็ว
ต้องรอเอเดนเตะมือก่อน
เอเดนเร็ว เร็วแตะมือไปไลล่าไปก่อน ไลล่าไป โอเค ตามคิรินไป ไลล่ามา มาเลย
ขึ้นมา ไปไปไป
มาเกาะด้านหลังเกาะไว้เกาะ
เอเดนเบา
นี่ไปได้หมดเลย ล่า เอาไปนะหนึ่งสอง หนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึบ
ไปไปเล่น
จะบอกเลยสไลเดอร์นี้สนุกมาก
ล่าเร็ว ล่าไป
รอด้วยกันดิรอด้วยกัน
กระโดดห้องร้องหนึ่งสองจับมือกัน
มา เดี๋ยวไปพร้อมกัน
เอเดนพร้อมไหม
ไปกันขอขอไปด้วยกัน
โอเค
ขอไปด้วยกัน ไปด้วยกันไม่ได้หรอ กลัว ความกลัว กูกลัว
ไม่ครับ
เอเดนเยี่ยม
ต้องมาเลยครับ มาลงมาเลยครับ
โอ้ยเขียวอยู่นะดิ
เหนื่อยไหมพี่ล่า ไม่เหนื่อยเลยเหรอ เล่นอีกไหม
แล้วไม่กลัวสักสไลเดอร์นี้เลย
เล่นอีกรอบไหม
ตอนแรกน่าก็กลัวแต่ตอนนี้ตอนที่เล่นกับเพื่อนไม่กลัวแล้ว
เหนื่อยไหมพี่ลิน
อ่าเหนื่อย
เอเดน เอเดนจ๋า เอเดนคิดว่าเราทำได้มากกว่าหรือน้อยกว่าห้านาที
ไม่คิดว่ามากกว่า
มัมคิดว่าน้อยกว่าเร็วมาก
คิรินคิดว่ามากกว่า
มากกว่า
ว่ามา
มัมรู้สึกว่ามันเร็วมาก
แต่ Dad คิดว่าน้อยกว่า Dad คิดว่าประมาณสี่นาทีกว่าๆเกือบห้านาที
ใช่ มัมคิดว่ายังไงก็ไม่ถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวลุงอ้ำจะบอกเวลา
คิดว่ามาก
ถ้าเวลาทีมเราทำได้น้อยกว่า
โดดมาก
ห้า นาที ทุกคนจะได้เล่นเจ็ตสกี
น้อย
และเวลาของเราก็คือ
น้องอ้ำเปิด น้องอ้ำเปิดมาแบบ ไม่รู้เลยอ่ะ
สามนาทีห้าสิบวิ
เอเดนรู้กับเขาไหมว่ามันน้อยกว่าหรือมากกว่า
มากกว่า
สามนาทีห้าสิบ
สามนาทีห้าสิบ สามห้าสิบเยอะกว่าห้าไหม
อะไรนะคะ
สามนาทีห้าสิบวิเยอะกว่าห้าไหม
ไม่ ไม่
มากกว่าหรือน้อยกว่า
สามห้าสิบนะ
สามห้าสิบนะกับห้าเองอะ อันไหนเยอะกว่ากับห้า
อันไหนเยอะกว่า
ห้าห้าห้า
ฮะ
ห้าเยอะกว่า
ห้าเยอะกว่าเหรอ
ทำไมอ่ะ
สองสองเยอะกว่าไอ้สองน้อยกว่า แล้วก็ลงลำดับมาเป็นสามของเราแล้วก็แล้วก็รวมมาเป็นห้า
สรุปว่าเราจะได้เล่นไหมเจตสกีอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs>
ลูก
สรุปว่าสามนาทีห้าสิบอ่ะ
ลูกบวกเลขเหมือนแม่เลย
น้อยกว่าห้านาทีเพราะฉะนั้นเราได้เล่นเจ็ตสกี
ไปไปขอบคุณนะครับผมสำหรับ Lake Heaven Resort นะใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะจ๊ะอยู่กาญจนบุรีนะครับผมโทรมาสอบถามติดต่อทาง Reception เขาได้เลยนะจ๊ะวันนี้พวกเราไปก่อนกับกุมาร Travel เดี๋ยวเจอกันใหม่
อาทิตย์หน้า
ไปไหนอ่ะ
อาทิตย์หน้าเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าช่วงนี้ชีพจรลงเท้าเดี๋ยวเราจะไป
ไปปา
ใช่
เที่ยวกันบ่อยๆ
ช่วงช่วงนี้บ่อยมากนะครับผม
อย่าลืมแชร์ให้พวกเราด้วยนะไปแล้ว
โดด โดดหนึ่งสองสาม